ปีนี้แย่จริงพ่อค้าแม่ค้าโอดขายของไม่ได้ไม่เคยเจอตลาดเงียบขนาดนี้หลังตลาดจีนชิงพื้นที่ขายของออนไลน์ยืนขาย สิบแปด ชั่วโมงได้ไม่ถึง สามพัน ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูไวรัล ติ๊กต็อก ที่หลายคนมีการถ่ายคลิปบรรยากาศของตลาดขายของกินตลาดขายเสื้อผ้าซึ่งอยู่ในสภาพเงียบเหงามากนะคะแทบไม่มีคนเดินพ่อค้าแม่ค้านั่งตบยุงรอลูกค้าซึ่งในคลิปได้อธิบายนะคะว่าสภาพเศรษฐกิจปีนี้แย่มากแม้กระทั่งของกินก็ยังขายได้ลำบากเลยอีกทั้งพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนเน้นซื้อของออนไลน์มากขึ้นต่อให้วันนั้นฝนตกแดดออกลำบากแค่ไหนขอแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถซื้อของได้แล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวกันต่อนะคะอีกปัญหาหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าระบายก็คือปัญหาสินค้าจีนทะลักเข้าไทยค่ะส่งผลกระทบเรื่องต้นทุนของทางร้านที่สู้ไม่ได้จะตัดราคาสู้ก็เข้าเนื้อนะคะขณะเดียวกันหญิงรายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมานานกว่าสิบปีขายของในห้างสรรพสินค้าเธอก็เล่าสถานการณ์เศรษฐกิจปีนี้ว่าไม่รู้ปีนี้ทำไมถึงเศรษฐกิจแย่มากๆรู้สึกท้อแท้จนเรารู้สึกว่าทำงานเหนื่อยแล้วเท่าทุนหรือไม่ก็เข้าเนื้อทุกเดือนแถมค่าเช่าที่ก็เพิ่มราคาด้วยแบกภาระหนักมากจริงๆส่วนเจ้าของธุรกิจขายอาหารตามสั่งก็ยังได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะว่าวันนี้ขายของไปแล้ว สิบแปด ชั่วโมงได้เงินไม่ถึง สามพัน บาทแค่ค่าเช่ากับค่าพนักงานเสียไปแล้วหลักพันส่วนพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นที่ร่วมชะตากรรมกันนะคะตอนนี้ก็กินข้าวกินขนมเล่นเกมเล่นโซเชียลถ้าวันนี้คุณขายของเงียบเหงาวังเวงเราคือเพื่อนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ